มาที่วัดเทพพนมสุทธาวาสบ้านดงโชคนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ค่อนข้างจะร่มรื่น มีพี่น้องประชาชนมาปฏิบัติธรรมในช่วงของวันพระวันศีลเยอะ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ในขณะนี้ครับทางวัดกำลังมีการก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งในขณะนี้ก็ ใช้เงินบริจาคจากบรรดาพี่น้องที่มาร่วมทำบุญกฐิน และการสร้างวัตถุมงคลหลวงปู่จันทร์นะครับ ซึ่งการก่อสร้างก็มีความคืบหน้า เพราะฉะนั้นใคร มีจิตศรัทธาในการที่จะสร้างโบสถ์ เป็นเจ้าของเสาจะเป็นเจ้าของอะไรต่างๆก็มาบริจาคได้ครับที่วัด เทพพนม สุทธาวาสแห่งนี้ครับบ้านดงโชคครับไม่ห่างเมืองนะประมาณ 2-3 กิโล และที่วัดป่าแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับอุดมไปด้วยไม้นานาพันธุ์ แล้วก็มีต้นไม้พยุงนี่เหลืออยู่เป็นแหล่งสุดท้ายครับ ท่านสร้างกุฏิหลังใหม่เอาไว้ที่เห็นในเวลานี้เราจะเข้าไปดูมันอยู่กลางป่านะ นี่เป็นกุฏิหลังเล็กๆครับก็อยู่ในที่ปฏิบัติธรรมเพราะว่าตอนนี้เป็นวัดป่านะครับ ก็ในนำไม้ที่มันหักมันโค่นบ้างเข้ามาสร้างกุฏิหลังนี้ และปัญหามันเกิดตรงที่พระอาจารย์ยืนอยู่ในเวลานี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับกุฏิหลังสวยนะครับ ผมได้ทราบข่าวว่ากุฏิหลังสวยตรงนี้นะครับ บันไดนี่ทำด้วยไม้พยุง ซึ่งเป็นไม้พยุงที่ทางวัดเนี่ยได้จากมันหักโค่นในวัดแล้วก็ไปอนุญาตจากทางราชการเรียบร้อยนะครับ มาวันนี้มันมีเรื่องแปลกก็เลยอยากจะ เรียนนมัสการถามพระอาจารย์
ก็วันนั้นช่วงเช้าพอดีอาตมาก็จะขึ้นมาเอาบาตรเพื่อไป บิณฑบาตตอนเช้า ทีนี้พอมาเดินถึงแล้วก็มาผิดสังเกตตรงที่ว่าตรงที่เขาตั้งเป็นเสาไม้ไว้เนี่ย มันเป็นรู
อันนี้โอ้ปกติมันจะมีเสาตรงนี้
ใช่ใช่มันจะเป็นเสาลักษณะ อย่างเงี้ยสองเสาใช่มันจะขนาดเท่ากันเลย
โอ้ข้างบนนะฮะ ครับ และทำด้วยไม้พยุง
ทำด้วยไม้พยุง
ฮะ สองสั้นๆเมตรกว่าเลยนะ
ประมาณเมตรกว่า
แล้วก็ความหนาหน้า15ได้
ความกว้าง หน้าประมาณ 15
55 เมตร
อ๋อ
เซนติเมตร
ครับผม
ทีนี้มาแล้วก็ไม่เจอก็เกิดตกใจว่า แสดงว่าไม้โดนขโมยไปแล้ว
ครับ
ก็เลยสังเกตเห็นเนี่ยรอยเท้าของผู้ขโมยก็ยังเห็นอยู่เลย
นั่นแหละครับผม
เนี่ย
โอ้อันนี้เป็นเราทำเป็นเสา
ใช่ใช่เสา
เสาครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่เอานำมาทำอย่างนี้เนี่ยกลัวมันจะหายอีกถ้าเราเก็บไว้ก็เลยช่างเข้ามาทำตอนนั้นจะไว้ทำงานวางศิลาฤกษ์
ครับ ครับ
เพื่อต้อนรับสมเด็จท่านจะมาพักก็เลยต้องใช้ไม้
ครับ โอ้จะสำเร็จที่จะมาพักตรงนี้
ใช่ใช่จะมาพักก็เลยทำไว้ต้อนรับพระ สมเด็จ
โอ้พระอาจารย์ไอ้ตรงนี้ในที่วัดของเรามันมีไม้พยุงไหมครับเพราะว่ามันป่าร่มรื่น
ก็ไม้พยุงคิดว่าบ้านของโชคนี่คงจะเหลือแต่แหล่งตรงนี้แหละที่เยอะที่สุด
ที่รักษาเอาไว้ได้
ใช่ใช่
แต่ก็ไม่วาย
แต่ถ้าเจอลักษณะอย่างนี้อาตมาคิดว่าไม่รู้ว่าจะรักษาไว้ได้ขนาดไหน <laughs> เพราะว่า
ขนาดสร้างแล้วยังมาหักยังมางัดเอาไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้ครับท่านผู้ชมครับนี่คือไอ้มนุษย์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าผมพูดเนี่ยพูดได้คือพวกอะไรอ่ะ แหมอัชวจนรกมันก็สมควรอยู่นะ ใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่
ท่านอาจารย์มีอะไรที่จะเทศโปรด
ก็ถ้าคนที่ได้นำไปก็ถ้ามีจิตสำนึกเนาะ ก็ให้อย่าทำอีกเพราะว่าของวัดนี่มันเป็นบาปมาก
ท่านก็เอาไม้พยุงที่มันก็ไม่ยาวเท่าไหร่เมตรกว่าๆเท่านั้นเอง
ไม่ยาวเมตร 20ประมาณนี้
พักพวกมางัดเอาไปมันมีค่าสักกี่บาทครับ แต่ว่าที่คุณเอาไปนะมันบาปมหาศาลนะครับครับท่านพระอาจารย์ธนครธนจิตโตนะฮะ
ท่านจิตโต
ซึ่งเป็นเจ้าว่าเนี่ยฮะเนี่ยท่านชี้ให้เห็นแล้วครับพระอาจารย์ในรอยเท้าไอ้พวกโจรเนี่ย เห็นไหมครับนั่นแหละทางลงนรกโดยเฉพาะเลยนั่นนะ
เห็น
ท่านอาจารย์นิยมพรหมวิสารท่านก็อยู่ที่วัดนี่ฮะเป็น หลักเสเมโทที่นี่นะฮะ
ในชีวิตเนี่ยไม่เคยเห็นสักครั้งมาเห็นครั้งแรกเลย
พยาพานไปยังข้างกัน
อุปถัมภ์มาตั้งแต่ปี 03มาอยู่วัดนี้
ครับ
มาไม่เห็นอย่างนี้รู้สึกว่า พูดไม่ออกปากไม่ได้เลย มันนึกว่าถึงว่าจะมีเหตุอย่างนี้ครับ
แล้วอีกพ่อใหญ่ชื่ออะไรพ่อใหญ่
ชื่ออุตาธุระครับคุณรำครับ
ฮะ
ผมประจำวัดอยู่นี่อยู่ครับ รักษาเหตุการณ์
รักษาไม่ได้เฝ้าอยู่ใช่ไหม
เท่าที่ หัวแจกเลยผมที่ลงอันนั้น
เฝ้ารักษาอยู่ตลอดเวลา
ครับกลางคืนกลางวันผมนอนประจำอยู่ที่นี่แต่วันนั้นท่านอาจารย์ท่านฝนตกท่านเลยขึ้นไปพักอยู่ที่โน่นถึงไม้ตรงนี้ตรงหายครับ
โอ้นี่พระอาจารย์ท่านรักษาไว้ครับนี่ต้นไม้พยุงนะฮะ นี่คือต้นใหญ่นี่ชาวบ้านนี่ รักอย่างกระทองคำรักษาเนี่ยมีคนมาเฝ้าตลอดเวลาพระอาจารย์ก็นี่แหละเขา หวงเอาไว้พวกเราได้ดูเนี่ยนะฮะต้นสูงประมาณ40 เมตรได้
30 เมตรเหลือเนาะ
30-40 เมตรนะ
30 เมตร
นี่ถือว่าต้นใหญ่มากครับ นี่ถ้าไม่เฝ้าเนี่ยพักพวกมาตัดแน่นอนครับ
ไม่เข้มแข็งนี่หมดแล้ว ท่าน ลงไปใส่นอกกันนั่นลง
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือไม้เจ้าปัญหา ไม้พยุงต้นนี้มันอยู่ในที่ของวัด ต้นใหญ่มากทีนี้ว่ามันมีพายุมันล้ม นี่พระอาจารย์ท่านก็เลยไปให้ชาวบ้านเนี่ย ไปตัดมาแต่ว่าก่อนที่จะไปตัดเนี่ยนะฮะท่านก็ไปอนุญาตพวกป่าไม้พวกอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ตัดมาเก็บตรงนี้ และต่อมานี่ ไม่ทราบว่าเหตุผลกลใดครับมีคนกลุ่มหนึ่งนะฮะ มาบอกว่าทำไมไม้ตรงนี้อย่าไปแตะไปต้องนะ หรือมันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับนะเดี๋ยวพระอาจารย์เขาว่าไงนะมาตรงนี้
เนาะอาตมาก็มันล้มมานานแล้วแหละแต่ทีนี้เราก็ไม่อยากจะไปเสียตังค์
ครับ
เพื่อไปตัดทยอยมามันต้องใช้ตังค์เยอะเพราะช่วงนี้เราสร้างโบสถ์อยู่ก็เลยไม่อยากจะเอาเสียตังค์ไปใช้ตรงนั้นทีนี้อาตมาก็เลยถึงเวลาแล้วก็เลยว่าจะไปยกเอาทีนี้เราก็กลัวว่าผิดกฎหมายเราก็เลยเข้าไปหาป่าไม้จังหวัด
ครับผม ครับ
ท่านก็เลยอนุญาตบอกว่านิมนต์ท่านเลยถ้ายกเข้ามาไว้วัดไม่เป็นไรนิมนต์ท่านเลย
ครับ
พออาตมาจะไปเริ่มขนย้ายยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยไปนั่งอยู่
ฮะ
ก็มีบุคคลที่ได้ว่าถึงนั่นแหละมาก็มากล่าวร้ายมาข่มขู่อาฆาตเลย
โอ้ขนาดนั้นเลย
ว่ามึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้ถ้ามึงเคลื่อนย้ายมึงเจอดีแน่มึงเจอกูในขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเชียว
และกลับไปรอบแรกยังพอยังกลับมาชี้หน้า
เขาอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของเหรอ
เขาไม่ได้อ้างว่าเขาบอกว่าเขามีหน้าที่รักษาเพราะเขาใช้สิทธิ์ตรงนั้น
โอ้ครับผม
แต่นี้อาตมาก็เลยคิดว่ามันเกินไปทั้งที่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าไม้ก็เป็นไม้วัดอาตมาก็เป็นตัวแทนคณะสงฆ์คือเป็นเจ้าวาดก็มีสิทธิ์พอที่จะเคลื่อนย้ายมาใช้
ครับ ครับผมแล้วก็เป็นมติของชาวบ้าน
ใช่ใช่
ครับ และตอนนี้เนี่ย ตกลงกันว่าไง
ก็อาตมาก็นำเข้ามาเคลื่อนย้ายเดี๋ยวอาตมาเสร็จก็มีปัจจัยอาตมาก็จะทำไว้ตกแต่งภายในอุโบสถ
อ๋อตกแต่งภายในอุโบสถอาจจะเป็นกรอบหน้าต่างอะไรต่าง
ใช่ใช่ เป็นขอบหน้าต่างหรือเป็นอาสน์สงฆ์ตรงที่รองพระพุทธรูปก็ได้
ครับ ครับ
ใช่
ครับท่านผู้ชมครับขอบิณฑบาตแทนพระอาจารย์เลยนะครับถึงไม่ว่าไม้อะไรต่างๆมันจะมีค่ามากมายมหาศาลอะไรก็ตามนี่เป็นของวัด ผมคิดว่า ท่านที่เป็นชาวพุทธเนี่ย การที่แสดงออกอย่างนั้นเป็นบาปมหันต์ครับนะฮะอย่างน้อยๆก็ตอนนี้ท่านบาปเริ่มมาแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้นี่ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นของวัดเนี่ยท่านไปสร้างโบสถ์สร้างอะไรต่างๆก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วเพราะอะไรครับไม้พยุงเนี่ยเป็นไม้สูง ไม้ชั้นสูงที่คนโบราณโบราณของเราทำโบสถ์ทำวัดทำวาอะไรต่างๆเอาไปทำอย่างอื่นก็ไม่เป็นมงคลครับเห็นไหมใครค้าไม้พยุงครับไม่คุกก็ตายสองอย่าง เนี่ยกิ่งไม้เล็กๆเหล่านี้นี่ล้วนแต่มีค่าเนี่ยเพราะพวกมันก็ขโมยไปเนี่ยชาวบ้านไปตามคืนมา โอ้ขนาดนี้นะฮะ
มันเอาไปเชื่อไว้เลย
กิเลสคนหนาจริงๆ เดี๋ยวผมได้เจอกับอดีตท่านกำนันฮะท่านณรงค์แสงเมือง เป็นยังไงเรื่องสถานการณ์ของไม้พยุงนี้ผมนี่แหมพูดไม่ออกจริง
มัน ระยะนี้เนาะมันก็ไม้ต้นเล็กๆมันก็ตัดไปหมดแล้ว ที่สาธารณประโยชน์หมดแล้ว พอดี มันมีอยู่ที่วัดที่เดียวนี่แหละที่ยังเหลืออยู่ เขาก็เลยติดตาม คิดว่า อีกไม่นานเขาก็คงจะเข้ามา ขโมยอยู่ที่วัดนี่แหละ เพราะว่ามันที่วัดเขาเป็นที่สงวนของไม้พยูงอยู่มีหลายต้น ที่ยังเหลืออยู่ที่สาธารณประโยชน์นี่หมดแล้ว เพราะว่าไม่มีใครดูแลรักษา
อยากให้ทางราชการมาช่วย
ไม่มีใครเอาจริงเอาจังในเรื่องนี้ ที่จริงผม ถ้าผมยังอยู่ในวาระผมจะปิดเลยปิดป่าเลย ห้ามคนขึ้น เวลา6 โมงเย็นนี่ปิดเลย ตั้งมาตรการเด็ดขาด คนไหนขึ้นไปถือว่าคนนั้นประสงค์ร้าย ถือว่าจับหมด ไม่ว่าเยาวชนหรือใครไม่ว่า อะไรยาเสพติดก็เยอะ อยากให้ทางผู้นำนี่แหละ ดูแลรักษาให้ดีๆหน่อย
ครับ นี่คืออดีตนะครับบังเอิญว่าวันนี้ผมมาโดยบังเอิญนะมาเพราะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้เจอท่านผู้นำหลายๆคนครับเพราะฉะนั้น ก็ฝากผู้ที่รับผิดชอบในหมู่บ้านก่อนครับถ้าอย่างไรปรึกษาหารือกันว่าเราสมควรในการที่จะปกปักรักษาป่าตรงนี้อย่างไร และในส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นว่าส่วนราชการนะฮะไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรป่าไม้หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตำรวจนะฮะต้องมาเฝ้าช่วยพระอาจารย์นะครับไม่อย่างนั้นแล้วก็หมดวัดหมดป่าอย่างแน่นอนครับความเป็นจริงแล้วพี่น้องประชาชนต้องขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ไทยนครครับที่ท่านได้มาสร้างวัดตรงนี้จนเจริญรุ่งเรือง และทุกวันพระวันศีลนะครับก็จะมีญาติโยมมาจากที่ต่างๆมาปฏิบัติธรรมที่นี่ไม่ได้ขาดนะครับเพราะฉะนั้น จงช่วยกันรักษาวัดตรงนี้เอาไว้สมบัติของวัดสมบัติของชาติเอาไว้ป่าไม้เป็นของทุกคนนะครับ ขออนุญาตเรียนถามท่านรองคุมพลบรรเทาทุกข์นะครับว่าปัญหาเรื่องของไม้พยุงเนี่ย ทุกวันนี้มันรุนแรงมากขึ้น ทางท่านเองเนี่ยฮะอย่างเช่นกรณีวัดบ้านดงโชคเนี่ยท่านก็คงได้รับรายงานแล้วในส่วนนี้อยากจะให้ท่านรองได้พูดกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับเรียนทางพี่น้องได้รับทราบกันนะครับว่า ปัญหาในส่วนของ การลักลอบตัดไม้ ทำลายป่าเนี่ย โดยเฉพาะณวันนี้เนี่ยกระแสของไม้พยุงเนี่ย มันแรงมากนะครับเดิมเราก็รับทราบกันว่า กิโลละ300 บาท จากการจับกุมของทางนรข.เมื่อวันสองวันเนี่ย168 ท่อนนะครับซึ่งทางเขาเองก็ประเมินว่าราคาไม้เนี่ยไม่น้อยกว่า5 ล้านบาทณวันนี้ก็ตกไปอยู่ที่กิโลละ 2,000 ว่าอย่างนั้นนะครับก็จะจริงจะเท็จอย่างไรก็คงจะต้องดูที่ข้อมูลกันนะครับว่ามากน้อยขนาดไหนนะครับในส่วนของราคาในบ้านเราเนี่ยนะฮะณวันนี้เนี่ย เรียนพี่น้องเลยว่าปัญหาก็คือเรื่องของ จิตสำนึกของชาวบ้านณวันนี้มีการจับกุมมากนะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจากทางเหนือทางบ้านแพงลงมาถึงชัยบุรีท่าอุเทนนะครับแล้วก็แถวบ้านกลาง หลักศิลานะครับจนถึงท่าพนมเนี่ยแหละน้ำก่ำนะครับตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีการเฝ้าระวังก็จับกุมกันมากครับจับกุมเนี่ยสถิติเรียนว่ามีทุกเดือนนะเดือนหนึ่งก็ 2-3 รายนะครับเป็นอย่างน้อย ซึ่งผมก็เห็นว่าปริมาณไม้เนี่ยณวันนี้เนี่ยมันแทบจะ ไม่มีแล้วนะครับแทบจะไม่มีสาเหตุคืออะไรครับ สาเหตุก็เกิดจากพ่อแม่พี่น้องเรานี่แหละครับ ผมรับทราบนะครับผมไปประชุมมาผมก็รับทราบว่าณวันนี้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องนี่ ไปพบเห็นต้นไม้พยุงก็ไปชี้นำชี้แนะกับพวกพ่อค้าพวกที่ลักลอบค้าเนี่ยไปตัด โดยรับเงินเข้ามา500 บาท 1,000 บาทบ้างก็แค่นั้นนะครับก็มานะครับให้เขาแอบตัด การตัดนี่รุนแรงครับตอนนี้การตัดการลักลอบเนี่ยรุนแรง ไม่ใช่เฉพาะในเขตพื้นที่เราครับในฝั่งนู้นฝั่งคำม่วนเนี่ย ฝั่งคำม่วนบุรีคำไซเขาก็เล่าให้ฟังว่าบางครั้งเนี่ย บ้านเรานี่มีเสาไม้พยุงนะฮะเสาไม้พยุงนี่ก็ไม่นั่นแหละ ไปพวกขโมยเนี่ยนะครับขโมยหรือพวกที่จะไปลักลอบเอาไม้เนี่ยก็จะไปลมควันนะฮะลมควันที่บ้าน นะครับลมควันชาวบ้านก็นอนหลับไปนะครับหลับไปเสร็จตอนเช้าลุกขึ้นมาก็เห็นไม้ค้ำเสาเอาไว้ตัดไม้นะครับเอาเสาบ้านไปนะครับนี่ก็คือความรุนแรงที่มันเกิดขึ้น เกิดจากอะไรครับนี่ก็คือความเห็นแก่ตัวของผู้คนนะฮะ ในนครพนมเราณวันนี้เนี่ยนะครับ มีการลักลอบกันมาก พูดแล้วพูดอีกทุกคนรู้นะครับว่าปัญหาตัวนี้สำคัญ ต่อไปในบ้านเราเนี่ยมันจะไม่มีเหลือไม้พยุงณวันนี้ก็จะเหลืออยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคนะครับ มหาลัยนครพนมเรานี่แหละอยู่ประมาณ 12,000 กว่าต้น ทางนี้ก็ทางราชการก็รักษาเท่าชีวิตนะครับไม้ตรงนี้เพราะว่ามันเหลือเป็นแหล่งพันธุ์สุดท้ายแล้วณวันนี้ก็ทราบนะครับจากทางรายการของทางที่พร้อมพันธ์นะครับก็บอกว่าที่บ้านดงโชคเราเนี่ยครับที่วัดนั่นนะครับวัดบ้านเรานั่นแหละนะครับมีต้นไม้พยุงอยู่หลายต้น 2-3 ต้นนะครับก็ ถือว่าเป็นไม้ขนาดใหญ่ ตอนนี้ก็มีการแวะเวียนกันแล้วครับพวกที่ลักลอบก็ไปแวะไปเวียนดูกันอยู่นะครับว่าจะหาโอกาสขโมยตัดได้เมื่อไหร่นะครับซึ่งณวันนี้ในเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้าวัดวาอารามนะครับมันไม่ถือแล้วไอ้พวกนี้นะครับเสาวัดเสารั้ววัดมันก็ขโมยแหลกหมดนะครับนี่ก็คือ เป็นความเห็นแก่ตัวของผู้คนนะครับวันก่อนก็ทราบว่าราวบันไดของวัดนะครับแห่งนี้เนี่ยก็โดนขโมยไปแล้วนะครับซึ่งพวกนี้นะครับก็บอกกันตรงๆครับ ตกนรกบอกไม่นะครับไม่ได้ผุดได้เกิดนะครับในชาติหน้าเอาแต่ชาตินี้แต่ชาติหน้าก็รับกรรมเอานะครับในส่วนที่พ่อแม่พี่น้องเป็นกังวลนะครับว่า จะให้ทางภาคราชการไปช่วยดูแลนะครับในส่วนของวัดที่บ้านดงโชคเนี่ยเรียนท่านนะครับว่าเมื่อวันสองวันที่แล้วครับวันที่8หรือ9เนี่ยนะฮะผมเพิ่งผ่านแฟ้มนะครับรายงานให้ทราบว่ามีการ ไปตรวจนะครับไปตรวจของทางเจ้าหน้าที่อสนะครับของอำเภอเมืองนะครับไปดำเนินการตรงนั้นก็สามารถที่จะยึดเลื่อยโซ่นะฮะ เลื่อยโซ่ด้วยนะครับแล้วก็มีโทรศัพท์ด้วย ตรงนี้มีการปะทะกันถึง2 นาทีนะครับเท่าที่รายงานมาซึ่งผมก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเอาใจใส่เต็มที่อยู่แล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะครับตรงนี้เนี่ยผมจะกำชับนะครับท่านในอำเภอเมืองได้เฝ้าระวังให้พ่อพี่น้องอีกทางหนึ่งนะครับไม่ใช่เฉพาะที่ดงโชคอย่างเดียวนะครับที่อื่นด้วยนะครับที่อื่นด้วยเราก็จะสั่งให้ทางเจ้าหน้าที่ของพวกเราเนี่ยครับโดยเฉพาะทางฝ่ายปกครองนะฮะฝ่ายปกครองที่มีชุดเฉพาะกิจณวันนี้เนี่ยของอำเภอเมืองผมก็ให้มีการแต่งตั้งเพิ่มจาก1เป็น2นะฮะหลายอำเภอมีหมดแล้วครับตอนนี้เนี่ยตั้งเพิ่งลงนามกันเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี่เองว่าทุกคนจะต้องมีผลงานนะครับเฝ้าระวังดูแลเพราะว่าผมก็ไม่รู้แล้วนะฮะว่าปัญหาตัวนี้เนี่ยใครจะต้องเฝ้าดูแลบ้างแต่ฝ่ายปกครองไม่ละเลยนะครับในการที่ดูแลพวกเราพี่น้องมีเบาะแสยังไงนะครับเป็นหูเป็นตานะครับโทรศัพท์แจ้งพี่พร้อมพันธ์ก็ได้หรือแจ้งทาง ฝ่ายป้องกันหรือในอำเภอเมืองก็ได้นะครับในอยู่ในพื้นที่ให้ได้รับทราบท่านจะสั่งใช้ทันทีครับสั่งให้ลูกน้องไปช่วยดูแลให้กับพวกเรานะครับพี่น้องก็ขออนุญาตอย่างหนึ่งว่าณวันนี้นะครับสถานการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันเกิดจากความมักได้ของผู้คนนะครับ ยาบ้าที่แพร่ระบาดมากมายตรงนี้นะครับบ้านเมืองเราเนี่ยก็เกิดจากความอยากของผู้คนนะฮะ การตัดไม้ทำลายป่าก็เกิดจากความอยากของผู้คนซึ่ง ในสิ่งเหล่านี้ก็ควรจะต้องพิจารณานะครับว่าอะไรสมควรได้ไม่สมควรได้ อะไรที่เป็นผลประโยชน์นะครับที่มีผลกระทบต่อชาติบ้านเมืองก็ควรจะต้องเฝ้าระวังให้จงหนักนะฮะการทำมาหากินท่านครับขออนุญาตเรียนว่า พวกเราเนี่ยครับมีไร่มีนาก็ปลูกข้าวนั่นแหละครับปลูกมันปลูกอ้อย ปลูกยางนะครับมันก็พอที่จะอยู่จะกินได้ครับในบ้านเราเราไม่ควรต้องไปทำอย่างนั้นเลยครับถ้าทำอย่างนั้นก็เท่ากับว่าพวกเรานี่ทำลายชาตินะครับทำลาย อนาคตของลูกหลานซึ่งทุกวันนี้ก็ลูกหลานเราก็พฤติกรรมก็เบี่ยงเบนไปเยอะนะครับขอฝากนะครับช่วยดูแลนะครับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของพวกเรานะครับเรื่องป่าไม้แล้วก็ดูแลลูกหลานของพวกเราด้วยนะครับอย่าให้เขาไปหลงไหลในสิ่งผิดเหล่านั้นเพราะต่อไปในอนาคต เราเองทุกคนนะครับวัยเท่ากับผมเนี่ยครับเท่ากับพ่อพี่น้องที่อยู่ทางบ้านหลายท่านนะก็อายุ50 กว่าขึ้นนะครับ50 กว่าขึ้นแล้วก็จะอยู่กันอีกสัก10-20 ปีหรือเปล่าครับท่านนะ ถ้าอยู่ไปนะครับในยุคนั้น เราจะต้องส่งมอบแผ่นดินของพวกเรานี้ให้กับลูกหลาน ลูกหลานเราก็ต้องดูแลกันนะครับให้เป็นลูกหลานที่มีคุณภาพหากจะต้องรับมรดกแผ่นดินนี้ไปนะจากเรานะครับถ้าเราไม่ดูแลเขานะครับให้เป็นอย่างดีนะครับลูกท่านก็เหมือนลูกผมนะครับลูกผมมี2 คน ลูกท่านก็เหมือนลูกผมนะครับผมต้องมอบแผ่นดินตรงนี้ให้กับเขาเหมือนกับท่านนะครับมอบแผ่นดินให้กับลูกหลานรักษานะครับถ้าเราไม่ดูแลเยาวชนที่จะต้องทำหน้าที่ปกป้องบ้านเมืองแล้วบ้านเมืองเรายากครับในการที่จะอยู่ต่อไปครับขออนุญาตเรียนพี่น้อง